Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa <laughs> from Turkey and I saw very interesting and funny video suggestion from YouTube. I'm so curious about this video. When I saw this Thai man, I was thinking that what's happening on the Olympic? I was so confused when I see this one because in this video, our shooter Yusuf Dikec is world famous right now. All of those Japanese people wants to see his anime, and I saw this Thai man also. And when I first see him, I was thinking that what's happening? Is this this kind of style branch in Olympics? I was so confused, but I think this is a meme. But okay, we are gonna watch this video from Spy Channel, and let's start the video, my friends. This is gonna be very funny.
ต่างชาติคนต่อมาได้เข้ามาตั้งกระทู้สงสัยว่า ผู้ชายคนนั้นหมายถึงลูกพี่เท่ง เขาได้เหรียญรางวัลอะไรหรือเปล่า ใครรู้ช่วยบอกที ผู้ชายคนนั้นเขาได้รับเหรียญรางวัลอะไรหรือเปล่า จากการใช้ทริคนั้น ผมตามไม่ทันเพราะว่าผมยังอยู่กับทีมตุรกีอยู่เลย เอาจริงๆนะ มันมีหลายๆคนที่เชื่อว่าลูกพี่เท่งไปแข่ง Olympic จริงๆ แอดละปวดเหตุกลุ่มฮอร์ดต่างชาติได้บอกไว้ว่า ฉันคิดว่าเรายังอยู่ในการแข่งขัน Olympic นะ ทำไมฉันถึงได้เห็นนักฆ่ากำลังแข่งขันเพื่อเหรียญรางวัล
ฝากตัวรับใช้นาย
จริงๆ แล้วลูกพี่เขานั้นเคยเป็นนักฟุตบอลให้กับทีมชาติบราซิลมาแล้วนะ นี่ไงรูปยืนยัน
Come. Okay.
ผมไม่ได้มาสร้างตำนาน แต่ผมคือตำนาน ยูเซฟ ดิเคส ไม่ได้กล่าว เรียกได้ว่าเป็นไวรัล Olympic เกมสำหรับดาวเด่นในปารีส Olympic ปี 2024 นี้กับหนุ่มใหญ่สุดเท่สไตล์ตุรกี กับยูซุฟ ดิเคส นักกีฬา
Yusuf Dikec, he's a 10 meter using air pistol, air gun, and he become very famous because he's not using any accessories. He's not using any this kind of covers or any helping accessories. He's just using his both eyes. He's saying that it is more natural for him. He's saying that I'm natural born shooter. <laughs> Okay, let's continue. He's become very famous. This is very interesting.
ยิงปืนชาวตุรกีวัย 51 ปี ที่ลูกพี่เขาสามารถคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันปืนสั้นอัดลมทีม ผสมระยะ 10 เมตร และประเด็นจนเป็นไวรัลนั่นก็คือท่าทางของลูกพี่แกนี่แหละช่างเลือดเย็นเหลือเกิน หลายๆคนแซวว่าเหมือนเมียใช้ไปซื้อของที่ตลาด แต่เอ๊ะ แวะไปยิงปืนที่ปารีสสักหน่อย และเพื่อนๆหารู้ไหมว่ายูซุฟ ดิเคสวัย 51 ปีคนนี้ เขาเป็นทีมชาติทั้งภาคประชาชนและในนามทหาร เพราะลูกพี่เขาคือทหารยศจ่าโทอาวุโสแห่งกองตำรวจตุรกี ซึ่งเป็นทหารนายร้อยมาก่อนแล้วมาเป็นตำรวจ เริ่มเข้าแข่งขันวงการกีฬายิงปืนมาตั้งแต่ปี 2001 หลายๆคนที่เห็นภาพนี้อาจจะดูว่า
By the way, yes, he's world champion, by the way, in 2011, yes.
พี่แกชิลเกินไปหรือเปล่า แต่เอาจริงๆแล้วแกไม่ได้ชิลอะไรขนาดนั้นหรอก เหมือนแบกความหวังคนทั้งประเทศ เพราะทีมชาติตุรกีไม่เคยได้รับเหรียญทอง olympic กีฬายิงปืนเลย นั่นหมายความว่าตัวแกเองก็ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันในมหกรรมกีฬาของมวลมนุษยชาติ เห็นท่าชิลๆแบบนี้แต่ในใจไม่ได้ชิลแบบที่ทุกคนเห็นหรอก อย่างไรก็แล้วแต่เหมือนที่แอดบอกว่าเขาไม่ได้มาสร้างตำนาน เพราะลูกพี่เขาเป็นตำนานของชาวตุรกีมานานแล้วแหละ และตอนนี้ลูกพี่เขาน่าจะเป็นตำนานของโลกใบนี้ไปแล้ว มีมนี้น่าจะใช้ไปอีกยาวนานเลยแหละ หลังจากนั้นไม่นานชาวเน็ตไทยก็ได้เผยภาพเทพแห่งการยิงปืนของประเทศไทยออกมาทำเอาลูกพี่ยู
This gentleman is from that famous TV show from Thailand, right? I reacted this man before. He's looking like a little familiar to me. When I first saw him, I was thinking that he's looking familiar. I think I reacted his shows.
ซุปดีเคสอาจจะชิดสายไปเลยก็ได้ กับตำนานยิงปืนของลุงพี่เท่งแห่งราชอาณาจักรไทย เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าวตอนสามชาติดวลปืน โดยเป็นการยิงปืนมองผ่านกระจก แล้วถามว่าลูกพี่แกยิงโดนไหม แม่ระดับนี้ไม่ต้องพูดถึงหรอกว่าโดนหรือไม่โดน ให้ภาพมันพิสูจน์
มันใกล้หูตัวเองเกินไปเปล่า
Okay, he's trying to shoot the balloon, right? Woo! Come on!
หลังจากที่มีมนี้ถูกแชร์ออกไปก็เลยมีการเปรียบเทียบกันกับตำนานสองตำนาน <laughs> ระหว่างตำนานของตุรกีกับตำนานของประเทศไทย ถูกแชร์อยู่บนโลกโซเชียล เพจดังระดับโลกก็ได้นำมีมนี้ไปแชร์บอกต่อ จนทำให้ต่างชาติแห่ออกมาคอมเมนต์ว่า เอ๊ะ ภาพของลูกพี่เท่งเนี่ย มันเป็นภาพจริงหรือเปล่า และต่างชาติหลายๆคนยังหลงเชื่ออีกด้วยว่า ลูกพี่เท่งของเราเนี่ยไปแข่งมหกรรม olympic ด้วย หลายคนก็เลยถามว่าลูกพี่เท่งได้รับเหรียญรางวัลอะไรหรือเปล่า มีหนำซ้ำยังเจอคนไทยขิงใส่ว่าจริงๆแล้วลูกพี่เท่งไม่ได้เป็นแค่นักแม่นปืนเท่านั้น เราลองมาอ่านความคิดเห็นบางส่วนจากชาวไทยและชาวโลกว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับมีมลูกพี่เท่งมีมนี้
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แรก
ความคิดเห็นแรกจากต่างชาติได้บอกไว้ว่า นี่มันไม่ใช่มหกรรม olympic แต่มันคือ World's Got Talent ความคิดเห็นต่อมาจากคนไทยได้มาขิงต่างชาติว่าจริงๆแล้วลูกพี่เท่งเนี่ยเขาคือตำนานของประเทศไทยนะพร้อมกับแปะรูปมาด้วย
The Legends of Thailand.
จากนั้นก็ได้มีชาวอเมริกันมาขิงใส่อีกว่า พวกเขาควรที่จะเปลี่ยนสถานที่เป็นโรงเรียนนะ แน่นอนว่าชาวอเมริกันจะชนะเหรียญทองทุกครั้ง
Oh my God. Okay. Okay, this is very tragic, by the way. Yes, this is funny, but this is very tragic. In America, it's always very scary for me that there are lots of children on the schools. It is very scary. I'm feeling very sorry for those innocent children.
อันนี้น่าจะพูดถึงเรื่องเหตุการณ์กราดยิงในโรงเรียนที่สหรัฐอเมริกา ความคิดเห็นต่อมาจากต่างชาติได้บอกไว้ว่ามันแปลกนะที่สหรัฐอเมริกาไม่ได้เหรียญรางวัลจากการแข่งขันครั้งนี้ ความคิดเห็นจากต่างชาติคนต่อมาได้บอกไว้ว่า Olympic ในครั้งนี้น่าสนใจมากขึ้นแต่ละมือแต่ละ
Legend.
day มีแต่แนวมาเฮตติง ตอนนี้ตำนานนี้มันถูกเปลี่ยนไปแล้ว เอาจริงๆนะมันมีหลายๆคนที่เชื่อว่าลูกพี่เท่งไปแข่ง Olympic จริงๆแอดละปวดเหตุกลุ่มฮอร์ด ความคิดเห็นต่อมาจากต่างชาติได้บอกไว้ว่าผู้ชายคนนั้นเขาได้รับเหรียญรางวัลอะไรหรือเปล่าจากการใช้ทริคนั้น ผมตามไม่ทันเพราะว่าผมยังอยู่กับทีมตุรกีอยู่เลย
He deserves a medal. He deserves a medal.
แม่ หลอกฝรั่งจนเปื่อยเลยแหละ ความคิดเห็นต่อมาคนไทยได้มาขิงใส่ว่าจริงๆแล้วเขาคือตำนานพระเกจิจีวรบินของเมืองไทย
He shot the balloon. What is this?
ความคิดเห็นต่อมาจากชาวตุรกีได้บอกไว้ว่า ชายอกสามศอกอย่างตุรกีเราไม่ต้องการ
<laughs> I like this comment. By the way, he's an ex-soldier, Yusuf Dikec. He was a soldier before. He was in military before. So this is why he's good at shooting.
กระจกหรอกแค่เบียร์สักแก้วแค่นั้นก็เท่ได้แล้ว ความคิดเห็นต่อมาจากชาวไทยได้ขิงใส่ว่าจริงๆแล้วลูกพี่เขาคือโค้ชฟุตบอล
ปีกซ้ายไง
เอาอยู่ปีกซ้ายแล้วก็ส่งปีกซ้ายไง
ถ้าเกิดปีกซ้ายมันรับไม่ได้อ่ะ
รับมาได้แล้วก็ส่งปีกขวา
ปีกขวาวิ่งมาด้านหน้า
มันยังมีโกอีกหนึ่งคนเนี่ยมีโกอีกหนึ่งคนโกอีกหนึ่งคน
ความคิดเห็นคนไทยคนต่อมาได้มาขิงใส่ว่าตอนที่ลูกพี่เขาเป็นเด็กน่ะเหรอเขาคือเอลวิส
<laughs> Okay.
เพสลีย์ ความคิดเห็นต่อมาคนไทยได้มาขิงใส่อีกแล้วแหละได้บอกไว้ว่าจริงๆแล้วลูกพี่เขาเป็นอดีตนายพลนะ
Former general, okay.
ประมาณว่าฝั่งตุรกีเป็นทหารยศจ่าอาวุโสแห่งกองตำรวจตุรกีหรอแต่ไทยเนี่ยเป็นนายพลนะเป็นไงล่ะ
Woohoo!
ความคิดเห็นต่อมาจากต่างชาติได้บอกไว้ว่าฉันคิดว่าเรายังอยู่ในการแข่งขัน Olympic นะทำไมฉันถึงได้เห็นนักฆ่า กำลังแข่งขันเพื่อเหรียญรางวัล
ฝากตัวรับใช้นาย
ก็ลูกพี่เท่งของเราเลือดเย็นไงล่ะกลายเป็นนักฆ่าไปซะอย่างนั้น
เป่าหัวผู้ขวางทางด้านนาย
ความคิดเห็นต่อมาจากต่างชาติได้บอกไว้ว่านี่สิคือ Olympic ที่แท้จริงการแข่งขันมันต้องมีทักษะความสามารถพิเศษและความบันเทิง ความคิดเห็นต่อมาได้มาเผยว่าจริงๆแล้วเขาคือซูเปอร์ฮีโร่ต่างหาก
Superhero! <laughs> Come on. <laughs> What is this? Which superhero is this? Okay.
ต่างชาติคนต่อมาก็ได้มาสงสัยว่ามันคือเรื่องจริงหรอที่ใช้กระจกยิงปืนใน Olympic น่ะ นี่คุณกำลังจะกล่าวหาว่าลูกพี่เท่งของเราไม่ได้ไป Olympic หรอ คนไทยก็ได้ออกมายืนยันแล้วไงว่าลูกพี่เท่งไปมากกว่า Olympic แล้ว ต่างชาติคนต่อมาได้เข้ามาตั้งกระทู้สงสัยว่าผู้ชายคนนั้นหมายถึงลูกพี่เท่ง เขาได้เหรียญรางวัลอะไรหรือเปล่าใครรู้ช่วยบอกที
Gold medal.
มันก็มีคนเชื่อสนิทใจจริงๆแหละ ความคิดเห็นต่อมาคนไทยก็ได้มาร่วมยืนยันประวัติว่าจริงๆแล้วลูกพี่เขานั้นเ คยเป็นนักฟุตบอลให้กับทีมชาติบราซิลมาแล้วนะนี่ไงรูปยืนยัน
For Brazil, really? Okay. Ronaldinho, right? He is Ronaldinho. Is it like that? Ronaldo and Ronaldinho.
ความคิดเห็นต่างชาติคนต่อมาได้บอกไว้ว่าคนดูในสนามน่ะเป็นอย่างไรบ้างพวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่
ส่งไปสู่ความตาย
แม่จะมากล่าวหาว่าลูกพี่เท่งของเรายิงมั่วไม่ได้นะครับเพราะลูกพี่เราแม่นปืนจะตาย
Ooh, he is really talented. This man is really talented. Come on. Bravo. Bravo.
คุณผู้ชม
และความคิดเห็นต่างชาติคนนี้ได้สงสัยว่า ผู้ชายคนนั้นหมายถึงลูกพี่เท่ง เขาได้รับเหรียญรางวัลอะไรหรือเปล่า แหม่เรียกได้ว่ามาถึงจุดๆนี้ พี่เท่งแกก็น่าจะต้องคิดแล้วแหละว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาคือใครกันแน่ และต่างชาติหลายๆคนก็ยังเชื่อสนิทใจเลยว่า พี่เท่งแกเป็นนักกีฬายิงปืน Olympic ถึงกระทั่งมาตั้งกระทู้ถามกันเลยทีเดียว ว่าลูกพี่เขาได้รับเหรียญรางวัลอะไรหรือเปล่า ไปปั่นซะต่างชาติเชื่อสนิทใจ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้ดูด้วยล่ะ ก่อนจะจากกันไปก็ขอเป็นกำลังใจให้ลูกพี่เท่งได้รับเหรียญทองยิงปืนมาให้คนไทยด้วยล่ะ ขอบคุณเม้น1เม้น2และสายไวที่มาให้กำลังใจแอดตลอด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Sawadee. Okay, this is really very interesting video, my friends, and it was very confusing for me when I see that picture. But now I understand that this is a joke. But Yusuf Dikec, he is really very famous, my friends. There are lots of interactions in Twitter and Instagram. They want to make his anime Hitman Games shared his picture. This is really interesting for us, and I like to see this kind of beautiful interactions. Thank you, Spy Channel, for this video. Thank you, YouTube, for these video suggestions. I was really confused about that shooting part. And thank you for my friends for watching it with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.